คุณรวีรัตน์ครับ
ขออนุญาตนะคะหัวเราะติดพันค่ะ
อ้าวโอเคติดพันหัวเราะตรงนี้ต่ออีก5 นาทีเลยก็แล้วกัน
กราบสวัสดีนะคะท่านประธานท่านรองแล้วก็คุณแม่นภาพรคุณพ่อทองใบแล้วก็พี่ๆน้องๆที่น่ารักและอบอุ่นที่สุดค่ะที่มาจากพร้อมมิตรค่ะกล่าวคำสวัสดีค่ะ
ครับผม
อีกอย่างนะคะคือ จะไม่ทานก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนนะคะ คอตรงเนี้ยค่ะ สังเกตไหมคะจะปูดมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นไทรอยด์ แล้วอาการของไทรอยด์นี้นะคะคือ ตอนช่วง6 โมงเย็น มันจะรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็หอบหอบมากๆเลยค่ะบางทีเรานอนอยู่เราก็นึกว่าเอ๊ะ เราจะนอนตายหรือเปล่าเนาะ เราก็
อืมมีคนยืนตายด้วยเหรอพี่
ค่ะใช่
เออ เหรออืม
ค่ะเพราะว่าเรากลัวเนาะเราก็ไม่กล้านอนเราก็จะนั่งนอนหรือเปล่าเนาะหรือจะยืนนอนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เอาเลือกสักท่าหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะก็เลยต้องนอนค่ะแต่นอนด้วยความกลัว
เออ อืมอืม
แต่ได้มาทานตัวนี้นะคะคือวากาเมะของเขาสุดยอดจริงๆค่ะเพราะว่า
อืม
ทุกวันนี้ก็ทานมาแล้วเกือบ10กระปุกแล้วค่ะเขาเรียกอะไรนะคะกล่อง
โอ้โห กล่องกล่องอืม
ค่ะ ค่ะเกือบ 10กล่องแล้วค่ะก็
อืม
อาการที่เป็นอยู่คือ หอบแล้วก็เหนื่อยเหมือนเราจะคิดว่าเหมือนตะเกียงอะค่ะที่เคยพูดว่ามันจะริบรีริบรีริบรีมันจะดับแต่สุดท้ายพอได้มารู้จักกับวากาเมะตัวนี้
อืม วากาเมะเติมน้ำมันตะเกียงอะที่
ค่ะสุดยอดจริงๆค่ะเติมน้ำมันตะเกียงได้เลยค่ะ
อืมอืม
พี่รู้สึกว่าพี่ไม่เจ็บและพี่ก็ไม่ปวดแล้วก็
อืม
ทุกวันนี้สบายมากค่ะ
จะยืนจะนั่งจะนอนในนี้ไม่กังวลละ
ค่ะ ค่ะไม่กังวลค่ะนอนหลับสบาย
อืม เออ
แล้วก็คอพี่ก็เริ่มยุบนะคะแต่ก่อนคอพี่จะปูดปูดมันจะปูด
อ๋อเป็นต่อมไทรอยด์ใช่ไหม
เอียงอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ยุบไปเยอะ
หมอนัดผ่าแล้วค่ะแต่ว่า ไม่กล้ากลัว
เออ
แต่พอมาทานตัวนี้ได้8 กล่องจะเข้ากล่องที่10แล้วนะคะ
อืม
กล่องที่9กำลังเปิดอยู่ จะใช้กับน้ำเย็นนะคะหรือน้ำธรรมดาก็ได้
อืมอืมอืม
วันละ3แคปซูลค่ะใส่ใน้น้ำ
โอ
ก็ไปไหนไปไหนนั่งรถไปไหนก็ติดไปด้วยบางทีก็วันละ6แคปซูลก็มีนะคะ
อืม
รู้สึกว่าดีมากก็เลย คุณพ่อค่ะขอไปถึงคุณพ่อนะคะพ่อแกจะเป็นโรคเกาต์ค่ะโรคเกาต์แล้วแกจะเดินขาแกจะโกงอย่างนี้ค่ะแกก็อายุ80กว่าปีแล้วนะคะ
อืม โอ้ครับ
แกจะเดินลำบากมากแกต้องใช้ไม้เท้า แกก็ขับรถยนต์ก็ไม่ได้ <coughs> ให้ท่านทานไป 3 กล่อง
อืม
ค่ะท่านบอกว่ามีอีกไหมพอดีตอนนั้นสต็อกไว้เยอะค่ะ
เออ
ก็เลยเอาให้พ่อทานทุกวันนี้แกขับรถยนต์ได้ แล้วแกก็เดินมาหาพี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แกก็เดินเลยแกจากที่อย่างเงี้ยตอนนู้นนะคะ
อืมอืมอืมครับ
แกจะเดิน <laughs> แกจะเดินอย่างนี้ค่ะขาโกงๆทุกวันแกก็เดินธรรมดาค่ะธรรมดาก็เมื่อวานแกก็มาขอไปอีกหนึ่งกล่องค่ะ
ขากำกองใช่ไหมอืมอืม อืม อ๋อ
ก็ยอมรับนะคะว่าของเขาดีดีจริงๆค่ะยอมรับถ้าไม่ประสบกับตัวเองจะไม่รู้เลยนะคะว่า
อืม
มันเป็นแบบไหนพอประสบกับตัวเองแล้วก็จะรู้สึกว่าดีมากก็ดูเดือนหน้าหมอนัดค่ะ ว่าจะต้องผ่าไหมไม่ต้องผ่าแล้วเพราะว่า ไปอนามัยเขายังชมบอกว่าเอ๊ะคอพี่หายเนาะไม่ปูดเหมือนแต่ก่อนน่ะ
โอ้ถ้าเกิดขอถามนี่ถ้าเกิดผ่าเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ฮะเนี่ยหมอบอกไหม
ค่ะ เยอะค่ะเยอะค่ะ เยอะมากแต่พี่
เป็นล้านไหมเป็นล้านไหม
แต่พี่ก็
ไม่เป็นไร
ค่ะเป็นร้านค่ะ
เป็นล้าน
ค่ะร้านสวยด้วยค่ะใช่
ถ้าผ่าตัดนี่เยอะนะครับแต่ตอนนี้วากาเมะกล่องละพันกว่าบาททั้งหมด10กล่องก็ประมาณตีสักหมื่นกว่า
ค่ะ
ประหยัดเงินไปตั้งเยอะและสุขภาพดีแล้วมันต้องมีรอยผ่าด้วย
ค่ะใช่
เนาะ
แล้วก็ทำให้เรานอนหลับสบายด้วยไม่ต้องกังวลค่ะพ่อก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ดีใจด้วยครับพี่ และคุณพ่อก็ดีขึ้นด้วย ยอดเยี่ยมเลย
ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณบริษัทพร้อมมิตรที่มีอะไรดีๆให้
อืม
พวกเราได้ลองได้ทานกันก็ขอขอบคุณจากใจจริงค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณพี่รวีรัตน์ครับ